ครับ คลิปนี้เราจะมาดูการติดตามพัสดุที่จัดส่งโดยขนส่งของเซเว่นนะครับ หรือ Speed นะนะครับ ซึ่งตอนนี้เซเว่นก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดส่งทางไปรษณีย์เหมือนกันนะครับ ก็คือจัดส่งพัสดุนั่นเองนะครับ วิธีการติดตามนะครับ ให้ท่านพิมพ์ใน Google เลย พิมพ์ค้นหาคำว่าเช็คพัสดุเซเว่นนะครับ แบบนี้เลย โอเค รอสักครู่นะครับ นี่พิมพ์ลงไปแบบนี้ ถ้ากล้องมันไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่โฟกัสให้ โอเค หลังจากเราพิมพ์เสร็จก็กดค้นหาครับ เนี่ยเช็คพัสดุเซเว่นพิมพ์ค้นหาแบบนี้นะครับ จากนั้นกดค้นหา จากนั้นมันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ มันจะบอกว่าไอ้เว็บแรกนี่อ่า Speed D นะครับ อันที่สองจะเป็น Speed D เซเว่น นะครับ แต่เว็บที่เราจะเข้าคือตัวแรกนะนะครับ ตัวแรกอ่ะลองกดเข้าไปครับ ซึ่งก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับบริการขนส่งของเซเว่นนั่นเองนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ส่งสุขทั่วไทยนะครับ ได้ของได้อะไรเนี่ย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่งได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ ทีนี้เรามาลองเช็คดูครับ ตัวนี้สินค้าเนี่ยนะครับ พอดีลูกค้าสั่งของมานะครับ ส่งของมาให้ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะ วันนี้วันที่ สิบเก้า แล้ว เดี๋ยวผมลองเช็คดูนะครับ ก็เอาหมายเลขพัสดุนะครับ ที่ได้มาจากสลิปเนี่ยมากรอกลงช่องนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมกรอกเลขพัสดุลงไปนะ ทีนี้เราจะลองทำการกดค้นหานะครับ อ่า พิมพ์หมายเลขพัสดุให้ครบแบบนี้ จากนั้นกดค้นหา โอเคครับ รายการโผล่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้พนักงานกำลังจัดส่งไปยังปลายทาง เนี่ยครับ ถ้าเราดูนะ ตัวนี้ส่งตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สาม วันนะครับ อ่า ถ้าเราดูข้างบนเขาบอกว่าสินค้าจะได้ภายในไม่ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า นะ โอ้โห ถ้าถ้าได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยถือว่านานมากนะครับ นะ แต่ว่าต้องรอดูนะครับ ตัวบนเนี่ยเขาเขียนว่าพนักงานกำลังจัดส่งไปยัง ไปยังปลายทางนะครับ ปลายทางเนี่ยก็คือเขากำลังขนส่งอะนะครับ อาจจะใช้เวลาเนาะนะครับ Speed นะ ตัวนี้นะ เป็นของเซเว่นนะครับ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นก็ถือว่านานนะครับ น่าจะมีการปรับปรุงแหละผมว่านะครับ ตอนนี้ตัวที่กำลังจะแซงเคอรี่เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น เจ แอนด์ ที นะนะครับ เพราะว่า เจ แอนด์ ที รู้สึกว่าส่งของเร็วมากนะครับ สปีดตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้เคยเช็คเหมือนกันนะครับนะก็เป็นบริการของเขานะครับ ท่านไหนที่ใช้เซเว่นก็ในการจัดส่งสินค้าก็ลองเข้าเช็คดูครับ ถ้าเราเข้าเว็บอันที่สองนะเว็บของเซเว่นนะครับเนี่ยก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเรากดเช็คเข้าไปก็จะเด้งไปหน้าเดียวนะ หน้าเก่าเหมือนกันนะครับเนี่ยหน้าเก่า โอเคลองวางลงไปเนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ พัสดุของท่านกำลังถูกจัดส่งไปยังปลายทางนะครับ ถ้าถึงวันที่ยี่สิบห้าถือว่านานมากนะครับ เกือบหนึ่งอาทิตย์เลยไม่ใช่ธรรมดานะนี่ โอเคครับ ก็มาฝากกัน